อ่าหาเห็ดเผาะวันที่สองนะคะ เพื่อไปหมองใดเพิ่นเป็นห้อย เห็นเม็ดคักพะโล มือขวาไม่ถนัดกล้อง จักซ้ายไปใส่ นี่จ้ะ ใส่ความอดทนขนาดได้หาเห็ดเผาะนี่ มันตกเคลียร์ค่ะ มันสิเก็บเป็นดอกคือเห็ดอย่างอื่น มันบ่ได้โพ ให้เขาเก็บเห็นปานนั่น บางใหม่ๆอยู่ก็มี เห็ดเผาะฝ้ายเพิ่นสิแตกแนวนี้เด้อจ้ะ นี่ นี่ พี่ แตกคือพี่หลอก <laughs> นี่สิเว้าแนวใดเนาะ แตกคือพี่หลอกเพราะว่า อืม มันจะล้างยากกว่าเห็ดเผาะ หนังแน่จ้ะเพราะว่าเพิ่น อยู่ในใต้ดินเนาะจ้ะ เราก็เก็บสิคะ รออะไร ปลูกกำลังพอดีจ้ะ กำลังพอดีพอดี ก็บ่ใหญ่ปานใดจ้ะถ้าเพิ่นใหญ่กว่านี้ ก็สิไข่อยู่ดอกมันสิได้ หลายไว้ เห็นเพิ่นหน่วยน้อยๆ อุตส่าห์เก็บเล็กผสมหน่อย ถ้าหาบ่เอาผู้อื่นเพิ่นก็เอาได้จ้ะ มันก็เลย ต้องเก็บไว้ก่อน เจอเห็ดสมัยนี้อย่าไปจง อย่าไป อย่าไปเหลือไว้เลยจ้ะพี่น้องเอ้ย มามือหนาหายจ่อยจ้ะ ลักษณะของเห็ดเผาะฝ้ายเด้อจ้ะ มันจะแตกแนวนี้ บ่ได้ เขี่ยปาดปาดฟู ดอกฟูคือเห็ดเผาะหนังเด้เห็ดเผาะหนังนี่เขี่ยใบไม้ขูดขูดออกเพิ่นก็ฟูขึ้นมาแล้วจ้ะ นี่คือเห็ดเผาะฝ้าย เยอะอยู่เยอะอยู่บริเวณนี้ ความแตกก็มีจ้ะ ดอกหน่อยเฮาก็บ่เอาหน่อยหลาย บ่พอสิไปล้างล้างออกก็บ่เห็นหยังจ้ะ นี่ ดอกซ้ำนี้ ดีพอดี ใช้วิชาจิ้ม วิชาจิ้มวิชาจก จกเอาก็ได้จ้า นี่แตกอีกอยู่เด้จ้ะบ่ได้มึง อันนี้คือแตกไงแท้พี่น้องสิบ่หน่วยใหญ่อยู่บ่ จิ้มให้ เลย นี่ก็เอาไปก่อนเราค่ะขี้ดินเราค่อยไปล้างทีหลัง ดินก็จะโอ้ไว้นี่ค่ะก็ห้อยแตกๆนี่จ้ะ บ่สังเกตก็สิว่าดินแตกซื่อๆเลยบางคนเป็นบ่เคยเก็บเนาะ แต่เฮา เคยเห็นเคยสังเกตมา เคยเก็บมาตลอดเฮาสิฮู้ว่า หม้องใดมีเห็ดบ่มีเห็ดเนาะจ้ะ มีอีกไหม แตกออกไปทางใดล่ะพี่น้อง ผู้อื่นมาเพิ่นขูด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 จนเป็นดินเพิ่งเลยเด้อจ้ะเพิ่นบ่สนใจว่าสิแตกบ่แตก <laughs> มันก็เห็นเห็ดดอกหนึ่งเพิ่นขูดขูดขูดไปโลด เชื่อเพิ่นที่จะเกิดน้ำหลังก็เลยตายเบิด บ่ได้เกิดดอกค่ะบริเวณข้างๆกันโอ้ยยุงลายกินข้าพเจ้า โอ้ย คักหลายเนาะ ความแตกนี่นะคะ ความแตกค่ะ ดอกหน่อยเกลียวก็มีพี่น้อง อืม ดอกหน่อยไรเด้อ กินไม่ได้ เพราะว่าเวลาล้างก็ไปกับน้ำหมดจ้ะ อืม แตกออกไปทั้งใดเลยพี่น้อง เบิดระบอกคะ เห็ดเผาะของเรานี่ เห็ดเผาะหนังเด้อจ้ะ น่าชื่นชม แกงใส่กันได้หน่อไม้มาหน่อหนึ่งเดี๋ยวจะไปหาใส่อีกอยู่หลังบ้านจ้ะ เห็ดของเรานะจ๊ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ